เมื่อวานนี้วันวาเลนไทน์มีข่าวที่สะเทือนวงการผ้าเหลืองด้วยนะครับหลังมีพระมหารูปหนึ่งแปลงกายเป็นนักท่องเที่ยวไปนั่งดื่มเบียร์สองลังที่ร้านอาหารแล้วก็ชักดาบไม่จ่ายด้วยหนีกลับไปที่โรงแรมเจ้าของร้านเขาก็แจ้งตำรวจไปจับกันถึงห้องครับปรากฏว่าแปลงร่างกลับกลายเป็นร่างพระซะแล้วไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
พี่ให้พี่เต้ถ่ายคลิปไว้ ให้ใครถ่ายคลิปไว้แล้วเก็บหลักฐานให้ได้เยอะที่สุดด้วยพี่
เออถ่ายอยู่ มีตังค์เราออกมาดิ
กูไม่จ่าย
แล้วทำไมไม่จ่ายอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะรู้เองว่าตำรวจมาแล้วเป็นยังไง
แล้วตำรวจออกมาแล้วเป็นไงมึงเป็นพระแล้วมึงเป็นมึงบ้าหรือเปล่า ฮะ
เดี๋ยวเป็นเจ้าว่า
มึงบ้าหรือเปล่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นนาทีที่ผู้จัดการร้านอาหารแห่งหนึ่งพร้อมกับเด็กเสิร์ฟภายในร้านประมาณสิบคนนะครับไปปิดล้อมห้องพักลูกค้าที่ไม่จ่ายเงิน ถูกล็อกประตูจากด้านในนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงระหว่างนั้นพนักงานร้านเนี่ยสังเกตเห็นผ่านช่องหน้าต่างแบบนี้ครับเห็นลูกค้าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแต่งตัวใส่ชุดเที่ยวเสื้อโปโลกางเกงยีนไปนั่งดริ้งอยู่นะฮะปรากฏว่ากำลังเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนุ่งห่มจีวรในชุดพระสงฆ์แบบนี้ คาตาเลยนะครับ จากนั้นตำรวจก็เกลี้ยกล่อมให้เปิดประตูแล้วก็เข้าไปควบคุมตัว พอเปิดเข้าไปด้านในเท่านั้นแหละครับเจอกับสภาพนี้ครับนอนอยู่บนเตียงกำลังมึนเมาพูดจาเป็นนักเลงเลยนะครับตำรวจก็เลยควบคุมตัวพระรูปนี้ไปสอบปากคำที่สภ.สัตหีบทราบชื่อก็คือพระมหาสมภพเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีศึกษาระดับปริญญาธรรมสี่ประโยคด้วยไม่ชี้ชัดสังกัดวัดนะครับว่าอยู่วัดใด เบื้องต้นพระรูปนี้ให้การปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับตอนแรกบอกว่าไม่เคยไปนั่งดื่มกินที่ร้านไม่เคยไปดริ้งแต่ด้วยหลักฐานคาตานะครับในห้องก็ยังมีขวดเบียร์แล้วร้านเองก็มีคลิปวิดีโอที่เขาบันทึกเอาไว้ด้วยจึงยอมกลับคำให้การครับรับสารภาพว่าไปนั่งดื่มกินแล้วก็เบี้ยวจ่ายเงินจริงๆเจ้าของร้านเล่าว่าพระรูปนี้แต่งกายเหมือนลูกค้าทั่วไปเข้าไปเที่ยวสั่งเบียร์นั่งดื่มตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงร้านปิดเลยนะครับแล้วเมื่อทางร้านขอคิดเงินกลับไม่มีเงินจ่ายแล้วก็ขอกลับไปเอาเงินที่ห้องพัก พอไปถึงห้องปรากฏว่าล็อกประตูห้องไม่ให้ใครเข้าก่อนจะไปเปลี่ยนชุดเป็นสงฆ์พร้อมกับปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่าไม่ได้ไปกินที่ร้าน ด้านตำรวจบอกว่าหลังเกิดเหตุฝ่ายเจ้าทุกข์ได้นำบิลค่าอาหารและเครื่องดื่มเป็นเบียร์สองลังรวมเป็นเงิน สามพันยี่สิบห้า บาทมอบเป็นหลักฐานให้ดำเนินคดีในความผิดฐานฉ้อโกง พร้อมนิมนต์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพประสาทเตาถ่านมาสึกให้ขาดจากความเป็นสงฆ์แล้วครับ